น้องหญิงเนี่ย ล่าสุดเลยที่ออกรายการโหนกระแสน้องหญิง พอดีในรายการโหนกระแสมีพาดพิงถึงอาจารย์นิดหนึ่งคุณซาร่าใช่ไหม คุณซาร่าอัดคลิปวิดีโอก็มีพูดถึงอาจารย์นิดหนึ่งนะ ที่ในรายการโหนกระแสบอกว่าน้องหญิงเนี่ยเขาแนะนำมาไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะอันนี้คือในรายการนะ ในรายการพูดมาเขาบอกว่าอาจารย์เบียร์ กับคุณแพรรี่เนี่ยน้องหญิงเขาสั่งให้เอาหุ่นพยนต์หรือหุ่นตุ๊กตาเนี่ยมาผูกติดกัน แล้วเอาสายสิญจน์หรือเชือกเนี่ยมารัดเพื่อเป็นการทำให้สองคนเนี้ยทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิง คือให้ให้ทำเรื่องเสื่อมเสียจะได้เป็นข่าวเช้าข่าวข่าวโลกีคือมันพูดง่ายๆคือมันจะให้กูกับคุณแพรรี่ไปได้กันพูดง่ายๆและให้เกิดความเสื่อมเสียในวงการบันเทิง อย่างเงี้ยกูว่าทนายพัฒน์เนี่ยยังน่าจะเหมาะสมกับกูเยอะนะกูยังหัวล้านเนี่ยใครรู้จักทนายพัฒน์บ้าง ใครรู้จักทนายพัฒน์บ้างยกมือขึ้นหน่อย เอาพวกมึงไม่รู้จักเขาเลยเลยเนี่ยตายแล้วทนายพัฒน์ต้องไปปั่นกระแสตัวเองใหม่ใน TikTok แล้วเนี่ย <laughs> ทนายพัฒน์เป็นทนายเมียหลวงรู้จักไหมทนายเมียหลวงอ่ะนี่เขามีชื่อในเสียงอยู่ใน TikTok อยู่นะว่างๆไปติดตามผลงานได้ทนายพัฒน์วันนี้เขามาด้วยเขาอยากมาดูกิจกรรมอยากมาดูว่าพวกเราทำกิจกรรมอะไรกันย้อนวันวานในสมัยเรียน เพราะฉะนั้นหน้าที่พวกเรา เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีใครจะพูดอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าหวั่นไหวต่อสัจจะความจริงที่ตัวเองถืออยู่ในมืออะไรเป็นความจริงให้ยึดความจริงนั้นไว้อะไรไม่เป็นความจริงไม่ต้องไปสนใจต่อสิ่งที่ไม่จริงนั้นเลยเรายืนหยัดอยู่บนความจริงมั่นคงอยู่ในความจริงชีวิตเราจะปลอดภัยให้จำไว้แค่นี้พอ